สวัสดีครับทุกคนต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel ของเจวรปัฐนะครับทักทายกันในทุกๆวันก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับสมาชิกใหม่ที่เพิ่งจะเห็นช่องนี้หรือว่าติดตามข่าวสารของผมทุกวันและยังไม่ได้กดเข้ามาเป็นพรรคพวกกับเรานะครับเช่นเดียวกับ Facebook ก็ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ยอดไลค์ยอดแชร์คอมเมนต์ในทุกๆวันนะครับชื่อเจวรปัฐเหมือนกัน TikTok ด้วยนะครับก็ฝากติดตาม3ช่องทางหลักๆตรงนี้ด้วยเอาไว้ทุกอย่างลงตัวเราน่าจะได้กลับมาพูดคุยในการไลฟ์เพื่อทักทายกันด้วยนะครับเริ่มต้นวันนี้ก็คงจะย้อนไปดูผลการแข่งขันของ AFC Champions League ในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายก็จะไปที่ราชมังคลากีฬาสถานก่อนนะครับเมืองทองที่เล่นเป็นทีมแรกเจอกับชลบุกที่เป็นแชมป์ของกลุ่มนี้ไปเรียบร้อยแล้วครับนัดเนี้ยถ้ากิเลนผยองอยากจะเข้ารอบเนี่ยต้องเอาชนะชลบุกให้ได้สถานเดียวจะได้ไม่ต้องไปลุ้นคู่ของสลังงอกับทางเซบูแต่ถ้าเกิดว่าพลาดจริงๆไม่สามารถเอาชนะชลบุกได้ก็ต้องไปลุ้นให้สลังงอเนี่ยไม่ชนะเซบูตามไปด้วยซึ่งเกิดขึ้นยากจริงๆเพราะว่าเซบูเป็นทีมบ๊วยของกลุ่มนะครับแฟนบอลก็เข้าชม 3,625 คนถือว่ามาหนาตากับความจุของสนามราชมังโดยความพร้อมของทางเจ้าบ้านครับจิโน่เลเตียรี่จัดชุดใหญ่เลยครับ4เกมรุกปรเมศอาจวิไลเฟลิซิโอบราวน์คณะคำยกแล้วก็ปุรเชษฐ์ทอดสนิทขณะที่ทีมจากเกาหลีใต้เนี่ยนอกจากจะไม่มีเฮดโค้ชตัวจริงแล้วนะครับพวกเขาขนนักบอลมาเพียงแค่15คนเท่านั้นซึ่งจากชื่อตัวจริง11คนจะทำให้มีตัวสำรองเพียงแค่4คนซึ่งเข้าใจได้นะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยเข้ารอบไปเรียบร้อยที่สำคัญเนี่ยมีเกมชี้ชะตาว่าจะอยู่ในเคลีก1หรือว่าต้องตกไปเล่นเคลีก2ในฤดูกาลหน้าที่ต้องดวลกับโซอีแลนด์ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ดังนั้นชลบุกเลยไม่ได้เน้นเกมนี้ครับก็เป็นโอกาสของทางเมืองทองที่จะมองถึง3แต้มตั้งแต่ออกสตาร์ทเกมซึ่งกิเลนผยองก็พยายามครองบอลบุกเข้าใส่เลยนะครับและก็มั่นใจว่าถ้าเกิดชวนทะเลาะเนี่ยตัวสำรองของทางทีมเยือนเนี่ยตัวเปลี่ยนน้อยกว่าน่าจะยุบในช่วงท้ายแต่เกมมันก็ดูดีในช่วงต้นๆนะครับดูจะพาบอลเข้าไปป้วนเปี้ยนในกรอบเขตโทษของชลบุกได้เลยแต่สุดท้ายหลายจังหวะเนี่ยหน้าเขตกระโหลกตัวเองครับเพราะว่าเดี๋ยวจับบอลลั่นบ้างไม่ละเอียดบ้างจ่ายบอลขาดขาดเกินเกินคือโอกาสที่หลุดเข้าไปปรากฏว่าก็แทบไม่ได้ยิงหรอกครับเพราะว่าผู้รักษาประตูของชลบุกเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยครับเพราะกลายเป็นว่าเดี๋ยวเมืองทองมาก็เสียคุณภาพการจ่ายบอลก็ไม่ทันได้กดดันแนวรับของทางชลบุกเลยอย่างลูกต้นเกมที่ปรเมศเปิดให้กับเฟลิโซบราวน์ได้วอลเล่ผมว่าลูกอย่างเงี้ยกองหน้าไม่น่ายิงแบบนั้นนะครับแล้วก็โดนแฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างหนักเลยกับเฟลิโซบราวน์ที่ผลงานช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ยิงเป็นว่าเล่นแต่บทจะพลาดหรือฟอร์มหลุดเนี่ยก็มาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยยังดีนะครับช่วงทดเจ็บความพยายามของเมืองทองก็มาสำเร็จคือจังหวะมันลงล็อกมันคลิกกันพอดีครับมันเป็นการแกะเข้าไปนะครับจากซ้ายแล้วตบไปขวาซึ่งปรเมศต่อไปที่บราวน์บราวน์ให้คณะและคณะเนี่ยดีตามความรู้สึกเลยไปจบที่ปุรเชษฐ์ทอดสนิทที่ยืนอยู่แบบไร้ตัวประกบและก็เข้าซ้ายข้างถนัดยิงยัดเข้าไปให้กับเมืองทองนำ1-0นี่คือลูกที่ปลดล็อกทุกอย่างพาทีมเดินหน้าเข้าสู่เส้นทางของการเข้ารอบและผมก็คิดว่าโมเมนตัมทุกอย่างมันมาที่กิเลนผยองแล้วครับคุณภาพทีมของชลบุกก็ไม่ได้ร้อนแรงขนาดนั้นตัวเปลี่ยนก็ไม่ได้มีกิเลนผยองน่าจะเล่นง่ายขึ้นในอีก45นาทีแต่มันไม่ใช่แบบนั้นครับเพราะว่าเมืองทอง ดันรักษาความต่อเนื่องไม่ได้แล้วก็โดนชนบุกกดใส่เลยนะครับเกือบจะโดนตีเสมอด้วยแต่ยังดีที่กิติพงษ์ภูแถวเชือกเนี่ยปัดลูกดีดของพักจุนบึมไปชนคานไม่งั้นเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะครับว่ายังไงก็ไม่เข้ารอบเพราะว่าช่วงที่เหลือเนี่ยเห็นการเล่นแล้วรู้สึกหงุดหงิดเหมือนแฟนบอลในคอมเมนต์เลยและก็เรื่องเดิมๆทั้งเกมขึ้นเกมรุกไปได้พอถึงพื้นที่สุดท้ายก็ช้าทั้งที่เร่งจังหวะบอลไปดีแล้วนะครับตั้งแต่แดนหลังและก็แดนกลางแต่ไปติดขัดตรงพื้นที่สำคัญก็งงนะครับเพราะวิธีการของจิโน่และเตียรี่เนี่ยอยากให้คิดไวทำไวแต่ปรากฏว่าไปช้าในพื้นที่สำคัญและก็มีหลายช็อตคือโคตรเซ็งมากๆไปถึงหน้าประตูเขาแล้วไปถึงริมเส้นเขาแล้วเนี่ยบางทีเลือกจะส่งคืนหลังครับจากที่จะได้เปรียบบางทีกลายเป็นเสียเปรียบซะเลยครับซึ่งผมก็งงมากเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นทั้งที่จริงๆด้วยรูปทรงเกมเนี่ยเมืองทองสามารถบดขยี้ได้มากกว่านี้แต่โอเคอาจจะกลัวเสียลูก 1-1 แต่ด้วยวิธีการในพื้นที่สุดท้ายผมว่าน่าจะทำได้ดีกว่านี้หรือว่าในช่วงทดเจ็บที่เอมิลโรบักเนี่ยไปติดเซฟแล้วก็มีจังหวะส่งคืนหลังกับฟริโซบราวน์นะครับสุดท้ายยังดีนะครับที่ไม่โดนยิงเป็นแมตช์ที่แฟนๆกิเลนผยองแล้วก็ผู้เล่นของเมืองทองก็ลุ้นใจหายใจคว่ำแหละครับกลายเป็นรักษาสกอร์ไว้ได้ประตูเดียวเพียงพอจบด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม H เฉยเลยครับผ่านเข้ารอบตามชนบุกไปได้และทำให้กิเลนผยองเนี่ยได้เงินจากรายการนี้ครับในการชนะรวด3เกมหลังแล้วก็เงินรางวัลในการผ่านเข้ารอบและก็ค่าเข้าร่วมการแข่งขันตั้งแต่แรกแล้วนะครับรวมทั้งหมดเป็นเงินไทยประมาณ18ล้านบาทคือถ้าเจาะไปในเชิงรายละเอียดเนี่ยกลายเป็นชนบกครองบอลเหนือกว่าขณะที่เมืองทองเนี่ยถอยไปรับลึกในช่วงครึ่งหลังดีนะครับที่ชนบุกเนี่ยไม่คมไม่งั้นผมว่าตายครับโดยโอกาสในการยิงเนี่ยเมืองทอง14ครั้งตรงกรอบ4ส่วนชนบก8ครั้งตรงกรอบแค่ครั้งเดียวคือเมืองทองมีเกมที่ยอดเยี่ยมมากนะครับที่ฟอร์มของคู่ต่อสู้เนี่ยใช้โอกาสเปลืองแล้วก็โอกาสน้อยอย่างสลังงอเนี่ยโอกาสเยอะไม่คมขณะที่ชนบุกเนี่ยด้วยมาตรฐานเนี่ยยิง8ครั้งต่อเกมเป็นไปไม่ได้ครับถ้าส่งผู้เล่นชุดหลักมาผมเลยคิดว่ามันเป็นเกมที่น่าเสียดายเพราะว่าเมืองทองเองจะมองถึงการเข้ารอบได้ง่ายกว่านี้แต่พวกเขาเนี่ยทำให้ตัวเองดูเหนื่อยยิ่งการเจาะเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยคือฟุตบอลไปได้เร็วขึ้นนะครับแต่ไปติดขัดจุดเดิมๆและเหมือนจะเป็นแผลเรื้อรังจีโน่กู้สถานการณ์ชนะมา5เกมติดก็จริงแต่เขารู้ดีนะครับว่าการจบสกอร์ยังไม่ได้เฉียบคมและก็ยังไม่รวดเร็วพอตามที่เขาต้องการการประสานงานกันถ้าไม่นับลูกได้ประตูเนี่ยช็อตแบบนั้นแทบไม่เกิดขึ้นเลยนะครับในการแกะบอลจากซ้ายไปขวาหรือว่าการเล่นหน้าลายเกมรับที่มีความหลากหลายจากการเคลื่อนที่ของผู้เล่นที่มีความเร็วซึ่งตรงนี้ก็อยู่ที่โค้ชด้วยว่าจะผสมเด็กยังไงให้มันชัดเจนแล้วก็แนวทางของบอร์ดบริหารด้วยนะครับเพราะผมได้ยินมาว่าช่วงแรกๆเนี่ยก็ใช้ตัวเก่ามาช่วยประคองเด็กของเมืองทองไปมาเนี่ยบอกว่าไม่เอาตัวเก่าแล้วไม่เอาตัวยืมด้วยจะใช้เด็กของเมืองทองเลยที่มีสัญญาอยู่กับสโมสรลงเล่นเพื่อสร้างทีมในระยะยาวคือจะเอาเนี่ยเอาให้แน่นะครับไม่ใช่ว่าต้นฤดูกาลเอาอย่างนึงพอผลงานไม่ดีก็เอาอีกอย่างนึงในมุมของโค้ชเนี่ยเขาต้องพยายามสร้างผลงานของตัวเองด้วยถ้าบอร์ดบริหารไม่ชัดเจนเนี่ยโค้ชจีโน่เขาก็จัดการทีมไม่ถูกซึ่งผมเห็นมาหลายนัดแล้วนะครับจาก line up ของผู้เล่นเนี่ยจะให้โอกาสเด็กก็ดันไปให้สุดเหมือนยุคมาริโอเลยแต่ขอให้ทีมมันนิ่งพอไม่ใช่ว่าสุดท้าย คนไหนดังคนไหนดีเนี่ยก็จะขายหมดคือในเชิงธุรกิจเนี่ยผมเข้าใจนะครับแต่ถ้าเกิดขายทุกปีขายทุกเลกเนี่ยผมว่าแฟนบอลเขาก็เริ่มคิดเหมือนกันว่าเขาจะเชียร์ทีมไปทำไมในเมื่อเข้าใจพร้อม support ทุกอย่างและก็รู้ว่าสถานการณ์ของทีมไม่ได้เป็นยักษ์ใหญ่เหมือนก่อนแต่ก็มองไม่เห็นทิศทางว่าทีมจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวได้เมื่อไหร่เพราะผ่านเวลาไปเนิ่นนาน4ปี5ปีแล้วก็ยังวนเวียนกับแนวทางการบริหารจัดการแบบเดิมแต่ท้ายที่สุดเนี่ยก็ยังมีรอยยิ้มจากการเข้ารอบกับฟุตบอลถ้วยสโมสรเอเชียซึ่งพิสูจน์ให้เห็นว่าคุณภาพของผู้เล่นกิเลนผยองจะทำให้ดีก็ดีได้ยังเอาตัวรอดและเห็นทิศทางอยู่ขึ้นอยู่กับว่าเมื่อไหร่จะเอาจริงเอาจังสักที จากนั้นไปต่อที่สิงคโปร์นะครับสนามหญ้าเทียมจรัญเบซาการท่าเรืออีกหนึ่งตัวแทนจากไทยที่เข้ารอบแน่นอนแล้วนัดนี้ต้องการเพียงแค่เสมอครับเพื่อการันตีการเป็นแชมป์กลุ่มก็บุกไปเยือน Lion City Sailor รองจ่าฝูงของลีกสิงคโปร์ที่ต้องการชนะเพื่อการันตีการเข้ารอบตามท่าเรือให้ได้และที่สำคัญถ้าพวกเขาเก็บ3คะแนนในแมตช์นี้จะแซงท่าเรือเป็นแชมป์กลุ่มด้วยนะครับโค้ชอ้นรังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคก็ให้โอกาสชลินแซ่เอียเฝ้าเสาเป็นเกมแรกนับตั้งแต่ย้ายมาส่วนตัวหลักก็ลงกันหมดแหละครับบดินทร์ผาลาลักษณะดูบูย่าฟิลิปเป้โมริมและก็เซอร์ไพรส์หน่อยคือการกลับมาของธนบุญเกษารัตน์ที่ได้ลงเล่นส่วนเจ้าถิ่นนะครับก็นำโดยไบรี่ไรท์กัปตันทีมคุมแนวรับตัวต่างชาติก็มีรุยปีแรสบารัมเซล่าและก็ซองอูยองอดีตดาวเตะของหนองบัวพิชยะที่เคยมาค้าแข้งไทยลีกอยู่ช่วงหนึ่งเริ่มเกมมาเป็นท่าเรือครับที่ยังตั้งหลักไม่ได้แล้วเสียประตูเลยตั้งแต่จังหวะแรกลูกนี้การสื่อสารไม่ดีชัดเจนเลยนะครับเพราะบอลทุ่มไกลเนี่ยไม่มีอะไรเลยครับทุ่มไปในจุดที่ไม่ได้แม่นยำด้วยแต่กลายเป็นว่าดูบูย่าทำท่าเหมือนจะชิงจังหวะเล่นแล้วหม่งไม่โดนแล้วปล่อยกลายเป็นว่าข้างหลังก็ลามไปถึงไอแซคฮอนนี่เสียจังหวะไปด้วยบอลตกพื้นเด้งไปข้างหลังนะครับทางฝั่งของอิรฟานฟันดี้ก็ยังไม่พร้อมจะเล่นเพราะเหมือนยืนตัวเปล่าอยู่คือคุมตำแหน่งหันไปทีก็เจอซองอูยองแหละครับวิ่งเข้ามาซัดเข้าไปรวมแล้วเนี่ย42วิครับประตูแรกที่ไลออนขึ้นนำหลังจากโดนเนี่ยการท่าเรือตั้งเกมนะครับสร้างโอกาสแต่ว่ายังปฏิปต่อไม่ค่อยดีก็จะมีลูกเปิดเข้าทำแล้วก็มีการเจาะจากตรงกลางแต่ว่าไม่ได้หลากหลายครับส่วนใหญ่ที่จะไปได้เนี่ยก็เกิดจากความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นซะส่วนใหญ่อย่างบดินทร์ผาลาอย่างเงี้ยนะครับกล้าล่ากล้าลุยเล่น1ต่อ1แต่เพื่อนเนี่ยดูจะ support ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในจังหวะเติมเกมรุกมันก็เลยทำให้หลายครั้งเนี่ยต้องเป็นการโซโล่เดี่ยวเพื่อใช้ความสามารถในการหาจังหวะยิงเอาเองแล้วบอลก็ไม่เข้ากรอบครับพอเล่นไปสักพักกดดันไม่ได้ไลออนก็ฟื้นคืนชีพกลับขึ้นมาอีกรอบหนึ่งก็เริ่มมาตั้งเกมของตัวเองก่อนจะมาได้ลูก2ครับบอลสุดเส้นของทางแม็กซิมเลสแตงไปถึงซองอุยองอีกแล้วครับยิงลูกที่2ของตัวเองในเกมนี้ให้เจ้าถิ่นหนีห่างเป็น2-0พอครึ่งหลังเนี่ยโค้ชอ้นก็เลือกจะแก้เกมนะครับ2เม็ดนี่อยู่ไม่ไหวนะครับเพราะเป้าหมายเนี่ยอยากจะรักษาแชมป์กลุ่มก็ต้องตีเสมอไว้ก่อนก็ถอดตัวรับออกแล้วก็ใส่ตัวรุกเข้าไปโดยมีธีรศักดิ์นะครับลงไปแทนธนบูรณ์ปรากฏว่าแท็กติกมันก็คลิกนะเพราะว่าการเปลี่ยนเชฟตรงนี้เหมือนไลออนก็ยังตามไม่ทัน แล้วธีรศักดิ์เนี่ยก็กลายเป็นทีเด็ดมีส่วนร่วมกับทั้ง2ประตูเลยอย่างประตูแรกเนี่ยนะครับธีรศักดิ์ก็เป็นตัวเชื่อมในพื้นที่สุดท้ายพักแล้วก็จ่ายให้กับฟิลิเป้อโมริมยิงเด็ดขาดมากบอลไม่ได้หนีมือผู้รักษาประตูของเซเลอร์แต่เอาแรงเข้าว่านะครับก็ยิงแสกหน้าไปเลยส่วนอีกเม็ดนึงเนี่ยก็เป็นการตามไปเก็บบอลแล้วก็จ่ายให้กับทางฟานปูโตสวางเท้ายิงยัดเสาแรกซึ่งลูกมันก็ผ่านไปได้รูเดียวนะครับก็ยิงตรงดิกเลยติดไซส์เล็กๆให้สิงห์เจ้าท่ากลับเข้าสู่เกมตีเสมอ 2-2 นะครับมันก็พลิกตาลปัตรไปเลยเหมือนกันเพราะถือว่ากลับมาได้เร็วในช่วงต้นครึ่งหลังแต่พอเสมอท่าเรือดันถอยลงไปครับเพื่อ save ผลการแข่งขันแล้วเซลเลอร์ก็ฟื้นคืนชีพปรับ shape เกมอีกรอบนึงส่งเซคิโอคาโมนาลงไปแทนที่ของคริสโตเฟอร์ฟานฮุยเซนพอไปรับเยอะแล้วแผลตัวเองเปิดเนี่ยเจ้าถิ่นก็เลยกล้าที่จะลุยนะครับและโมเมนตัมมันก็มาเพราะว่าหลายจังหวะในการเปิดบอลเนี่ยของเขาค่อนข้างแม่นนะครับก่อนจะมาขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งต้องชมแม็กซิมเลสแตงอีกแล้วนะครับหาจังหวะโยกหลบอาร์สนาวีคือเทคนิคการเล่นช็อตเนี่ยยอดเยี่ยมมากโจมตีจุดอ่อนของแบ็คขวาอย่างอาร์สนาวีที่ต้องมายืนเป็นแบ็คซ้ายจำเป็นจากอาการบาดเจ็บของเควินดีโรมรัมซึ่งการป้องกันลูกนี้ถ้าเกิดเล่นเท้าซ้ายไม่ได้เนี่ยลำบากนะครับพอโดนล็อกหนีเนี่ยลูกนี้มันจะตามไม่สุดแล้วการเปิดให้กับซองอูยองเนี่ยโหถวายพานเลยนะครับซึ่งการกระโดดฟาดของซองอูยองก็โคตรสวยงามหมดจดเป็นแฮตทริกของเจ้าตัวด้วยโหดาวเตะคนนี้นี่ทำไมถึงฉายแววมากทั้งที่จริงตอนเล่นไทยลีกกับพญาไก่ชนหนองบัวก็ดูเฉยๆนะครับแต่พอกลับมาเนี่ยกลายเป็นเทพไปเลยและดูเล่นด้วยความกระหายครับเซเลอร์ไม่ได้มองตั้งแต่แรกแล้วว่านัดเนี้ยพวกเขาจะเสียเปรียบและมองพวกเขาสามารถจะชนะท่าเรือได้แต่ที่มากกว่านั้นคือพวกเขาถล่มท่าเรือครับแม้สิงห์เจ้าท่าจะรีบแก้นะครับเอาเฉลิมศักดิ์ไปแทนที่ของอิราฟานฟันดี้ที่ดูเหมือนจะไม่เต็มร้อยและผมก็งงนะครับว่าอิราฟานเนี่ยเป็นอะไรครับกับการเล่นฟุตบอลในช่วงหลังเนี่ยไม่รู้ว่าร่างกายไม่เต็มร้อยหรือใจไม่เต็มร้อยครับเห็นจังหวะเวลาโดนหลายครั้งเนี่ยหันมองเพื่อนเนี่ยหมดอะไรตายอยากแต่หลายๆครั้งเนี่ยเขาเองก็เริ่มต้นเข้าบอลไม่สุดตั้งแต่แรกแล้วการโทษกันไปมาด้วยภาษากายของเกมรับการท่าเรือมันก็ชี้ชัดนะครับว่าจังหวะการสื่อสารมันไม่เหมือนก่อนก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันกับบอลโค้ชอ้นในรอบนี้และกลายเป็นว่าไอ้ช่วงที่ปรับเชฟเกมอยู่เนี่ยยังไม่ทัน 100% ดีดันไปพลาดอีกครับท่าเรือสุพนันกับฟิลิเป้ก็กักกันจนกลายเป็นว่าโดนคาโมน่าตัดบอลแล้วก็แทงให้กับทางชาวาอนัวหลุดไปแตะหลบชนินและก็ยิงเข้าไปให้สกอร์ห่างเป็น 4-2 ไทยอยู่กลุ่มเดียวกับทางสิงคโปร์เนี่ยดูไว้เลยนะครับลูกเล่นฉาบฉวยแบบเนี้ยลูกเนี้ยเป็นลูกที่สิงคโปร์ถนัดมากเลยโดนนำห่างก็อยู่ไม่ได้เลยครับท่าเรือก็กลับมาเร่งอีกแต่สุดท้ายเนี่ยก็ไปโดนเลนนาทีที่วิ่งเอาบอลจากหลังลาย แล้วก็เข้าไปซัดปิดกล่องให้ Lion City Sailor นะครับเปิดบ้านถลุงการท่าเรือไปขาดลอยถึง 5-2 กลายเป็นว่าบอลกลุ่มนี้ Lion City Sailor เป็นตัวแปรเลยนะครับเล่นแบบไร้มาตรฐานก็ชนะแล้วก็แพ้ได้ทุกทีมแต่เก่งกับการท่าเรือทีมเดียวเพราะชนะสิงห์เจ้าท่า ได้ทั้งไปและก็กลับเลยแซงจบด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มแบบนี้ครับการท่าเรือก็ถือว่าเสียหายนะครับเพราะว่าโอกาสอยู่ในมือแล้วแต่ทำไม่ได้เองยังดีที่ตุนแต้มบุญเก่าไว้เลยจบรองแชมป์กลุ่มส่วนเจ้อเจียงที่อุตส่าห์บุกไปชนะเปอร์ซิปเองก็ต้องตกรอบไปสถิติเกมนี้สิงห์เจ้าท่าครองบอลได้มากกว่าก็จริงนะครับแต่โอกาสเนี่ยเป็นไลออนที่ได้ยิง11ครั้งและก็ตรงกรอบ8ครั้งคือเฉียบมากครับยิงเป็นตรงอะครับนัดนี้แล้วก็ได้มา5ลูกด้านการท่าเรือเนี่ยมีโอกาสยิง9ครั้งแต่ตรงกรอบเพียงแค่2ครั้งและก็ได้ทั้ง2ประตูก็คือไปดีในช่วงต้นครึ่งหลังที่แก้เกมมาซึ่งการโจมตีก็ยังคงชัดเจนนะครับเล่นเกมริมเส้นเป็นหลักเปิดบอลถึง27ครั้งแต่ว่าเปิดไม่แม่นครับเปิดเข้าเป้าไปเพียงแค่6ครั้งเท่านั้นซึ่งการเคลื่อนที่โดย heat map ที่จับจากอุณหภูมิความร้อนของนักกีฬาเนี่ยชัดเจนนะครับว่าการท่าเรือเล่นแต่ริมเส้นแล้วพอไม่ได้ผลเนี่ยก็ยังคงย้ำคิดย้ำทำอยู่เหมือนเดิมแต่มันขาดเรื่องของความแม่นยำนี่แหละครับเป็นคำถามหนักมากนะครับว่าณตอนนี้เนี่ยเกิดอะไรขึ้นในแคมป์ของการท่าเรือฟอร์มของโค้ชอ้นในการกลับมารอบนี้ผลการแข่งขันเนี่ยไม่เป็นคำถามนะครับฟุตบอลแพ้ชนะกันได้แต่ฟุตบอลโค้ชอ้นเนี่ยมันลดความน่ากลัวลงไปเยอะมากความกระหายสปิริตทีมตกลงไปแบบเห็นได้ชัดส่วนในคอมเมนต์เนี่ยเห็นโทษประตูบอกชลินแซ่เอียเนี่ยตัวเล็กนะครับทำไมไม่ไปเอาบอยฉัตรชัยบุตรพรหมมาปล่อยให้บุรีรัมย์เอาไปทำไมผมว่าเรื่องนี้เนี่ยโอเคเข้าใจได้นะผมก็เสียดายแทนเหมือนกันที่การท่าเรือควรจะแก้ปัญหาเรื่องของตำแหน่งผู้รักษาประตูคือถามว่าเสริมไหมเนี่ยเสริมนะครับแต่เสริมไม่สุดคุณลองไปดูก็ได้ที่ใน Big Four เนี่ยการเสริมผู้รักษาประตูสักคนหนึ่งเนี่ยคือต้องอยู่ในสารระบบของทีมชาติแบบปฏิเสธไม่ได้ไม่ว่าจะเอามาตอนที่เขาติดทีมชาติแล้วหรือว่าเอามาแล้วใช้งานจนติดทีมชาติกับสโมสรตัวเองตอนนี้ก็ได้แต่ลุ้นนะครับว่าให้สมพรยศกลับมาเร็วๆขณะที่วรวุฒิศรีสุภาที่มาแก้ปัญหาชวนาก็กลายเป็นว่าดันเจ็บไปอีกจริงๆเนี่ยปัญหาเรื่องของรูปร่างอาจจะเป็นประเด็นนะครับแต่ผมว่าการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมสำคัญมากกว่าเพราะว่าชนินเองเนี่ยโอ้แทบไม่ได้สัมผัสเกมเลยในช่วงที่ผ่านมาอย่างการซ้อมเนี่ยก็จะเป็นโอกาสของโค้ชอ้นด้วยที่ประเมินเห็นว่าสุเมธีโคบโคเนี่ยอาจจะยังขาดลูกเก๋าเกมกับแมตช์ระดับนี้แล้วก็ได้โอกาสไปแล้วในเกมก่อนหน้านี้ซึ่งพอทีมไม่ชนะเนี่ยก็มีโอกาสในการที่โค้ชจะ rotation หรือว่าลองปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆอย่างชนินเนี่ยรูปร่างผมว่าก็พอๆกับกำพลปฐมอาคกุลนะครับทำไมตอนกำพลเล่น AFC Champions League เนี่ยเจ้าตัวยังได้ตำแหน่งประตูยอดเยี่ยมในรอบแบ่งกลุ่มเลยผมว่าตรงเนี้ยมันไม่ได้อยู่ที่ประตูอย่างเดียวทั้งเรื่องของรูปร่างและก็เรื่องของฟอร์มฟอร์มถ้ามันจะดีเนี่ยมันต้องมีกองหลังที่อุ่นใจด้วยซึ่งณวันนี้คำตอบของการท่าเรือมันก็ชัดเจนว่าคุณเสียถึง5ลูกเนี่ยคุณจะไปโทษประตูอย่างเดียวมันก็คงไม่ใช่เพราะชนินเนี่ยก็ช่วยเซฟไปอีก3เซฟนะครับส่วนสถิติผู้เล่นเกมรับเนี่ยปรากฏว่าไม่มีใคร บล็อกบอลหรือว่าช่วยยืนบล็อกได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับในเกมนี้ซึ่งถือว่ามันเป็นตัวเลขที่แปลกมากส่วนการ intercept บอลหรือว่าตัดบอลเนี่ยก็ทำได้แค่3ครั้งเท่านั้นเช่นเดียวกับการสกัดบอลที่ถือว่าเป็นหน้าที่หลักเลยของกองหลังก็ทำได้น้อยมากเทียบกับอีกฝั่งหนึ่งก็คือเบอร์ดี้ไรท์ของไลออนเนี่ยคนเดียวเคลียร์บอลไป9ครั้งส่วนการท่าเรือเนี่ยจับจังหวะไม่ได้เลยนะครับว่าใครจะเป็นตัวหลักในการเคลียร์บอลอันเนี้ยชัดเจนว่าแมตช์เนี้ยมีปัญหาในเรื่องของการยืนตำแหน่งเกมรับพอสมควรส่วนเกมรุกลอสนาดูบูย่าที่อยู่จนจบเกมได้บอลเพียงแค่24ครั้งเฉลี่ย4นาทีต่อครั้งถือว่านานมากนะครับกับการมีส่วนร่วมในบอลซึ่งดูบูย่าเนี่ยเป็นสไตล์นี้อยู่แล้วคือเขาเองเนี่ยไม่ได้เหมาะในการเล่นร่วมหรือว่าไปสร้างจังหวะกับเพื่อนแต่เขาเหมาะคือถ้าเพื่อนเปิดบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษอันนี้คือจะอันตรายส่วนหนึ่งคนคือธีรศักดิ์ที่ลงมาในช่วงครึ่งหลังก็ได้บอลแค่11ครั้งนะครับซึ่งเป็นบอลในเขตโทษ2ครั้งและก็มีส่วนในการทำให้ทีมได้ประตูแต่หลังจากนั้นก็หายไปจากเกมเลยนี่แหละครับคือจุดสำคัญที่คนจะมองว่าทำไมธีรศักดิ์ถึงเป็นเพียงแค่ตัวสำรองแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเรี่ยวแรงหรือว่าจังหวะความคมในการทำประตูแต่เวลาน้องมีเวลาในการเล่นเยอะขึ้นเนี่ยน้องไม่ได้แสดงให้เห็นว่าตัวเองต้องขยับไปตรงไหนเพื่อให้ไม่หลุดโฟกัสจากเพื่อร่วมทีมซึ่งต้องปรับอีกเยอะมากสำหรับธีรศักดิ์เผยพิมายการไปเข้าแคมป์ทีมชาติในรอบนี้ผมว่าอิชิคงจะให้โอกาสเป็นรอบท้ายๆด้วยแหละครับคือชื่อเสียงดีกรีก็มีแล้วแต่ถ้าเกิดยังเล่นไม่ดีก็พร้อมจะมีตัวอื่นสอดแทรกเข้าไปการแพ้ในแมตช์นี้จับตาดูเลยนะครับผมว่าโค้ชอ้นเองเนี่ยก็เริ่มจะท้อเหมือนกันการกลับมาคุมทีมรอบ2ปรากฏว่า5นัดเนี่ยชนะแค่เกมเดียวก็คือชนะหนองบัวเสมออีก2แล้วก็แพ้2ก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้บอร์ดบริหารจะดันโค้ชอ้นต่อไปจนจบฤดูกาลไหมสัญญายังคงอยู่นะครับแต่ถ้าผลงานไม่ดีการท่าเรือก็คงรอไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าฤดูกาลนี้ก็อยากมีแชมป์สักแชมป์หนึ่งอย่างตอนนี้ก็ตกรอบไปแล้ว1รายการในศึก FA ครับเหลือลีกครับและก็เป้าหมายในลีกก็จับตาดูแหละครับถ้าเกิดจะแยกทางกันอีกครั้งนึงเนี่ยผมว่ารอบนี้ไม่มี comeback แล้วแต่ท้ายที่สุดนะครับถ้าเราเห็นการเสริมทัพของการท่าเรือในการดึงบาลอสเทอรี่กลับมาเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าการท่าเรือไม่ได้ทุ่มอย่างที่เราคิดกันดังนั้นโค้ชอ้นจะตอบโจทย์ในเรื่องของการบริหารจัดการทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุดซึ่งในช่วงเวลาตรงนี้ของโปรแกรมทีมชาติเนี่ยผมว่าการท่าเรือก็สามารถรอเวลาให้ตัวหลักหายจากอาการบาดเจ็บอย่างหัวใจสำคัญก็คือโนบุรุชิมุระส่วนการเสียตัวหลักไปร่วมทีมชาติเองเนี่ยผมก็มองว่าโอเคตรงนั้นเนี่ยไม่น่าเป็นปัญหาเพราะว่าหลายๆคนที่ไปเนี่ยก็เป็นตัวที่เข้าใจระบบอยู่แล้วคงจะมาจูนกับนักเตะที่กลับมาใหม่อย่างบาลอสเทเรลี่บดินทร์ผาลาไม่ได้ไปทีมชาติก็อาจจะกลายเป็นดีที่จะได้ซ้อมร่วมกับเควินดิโรมรามในเรื่องของการปรับวิธีการตามที่โค้ชอ้นต้องการแต่ถ้าเกิดว่ากลับมาจากโปรแกรมทีมชาติก็คือช่วงหลังปีใหม่ บอลท่าเรือยังเป็นแบบนี้ผมว่าโค้ชอ้นก็คงต้องแสดงความรับผิดชอบอีกครั้งหนึ่งแบบจริงๆจังๆแล้วล่ะครับสรุปในศึก ACL 2 เนี่ยรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็แบ่งเป็นโซนตะวันออกและก็ตะวันตกฝั่งละ 8 ทีมนะครับรูปแบบก็เหมือนกับ AFC Champions League Elite เลยที่บุรีรัมย์เล่นซึ่งทีมจากไทยผ่านเข้ารอบมาทั้งหมด 3 ทีมไม่มีใครตกรอบเลยนะครับโดยการจับสลากประกบคู่เนี่ยจะมีขึ้นในวันที่ 12 ธันวาคมนี้ในรอบนี้ก็มีโอกาสที่ทีมจากไทยจะได้เจอกันเองส่วนของ BU เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเจอกับรองแชมป์กลุ่ม ซึ่งจุดนี้เป็นไปได้นะครับศึกสายเลือดอาจจะเกิดขึ้นก็ได้ในการเจอกับเมืองทองหรือว่าการท่าเรือส่วนอีกทีมที่เป็นรองแชมป์กลุ่มที่พวกเขามีโอกาสจะเจอคือซิดนีย์ FC จากออสเตรเลียซึ่งผมมองว่าแข้งเทพอาจจะขอเจอศึกสายเลือดดีกว่าไม่ต้องเดินทางไกลและอาจจะง่ายกว่ากับการดวลกับทีมอย่างซิดนีย์ขณะที่สิงห์เจ้าท่าผมว่าถ้าเกิดไม่ใช่ BU เนี่ยก็เป็นของหนักเลยนะครับเพราะว่าทางเลือกที่เหลือจะไปเกาหลีใต้เจอชนบุกหรือไปญี่ปุ่นแล้วเจอซานเฟรเช่ฮิโรชิมาส่วนเมืองทองก็หนักเหมือนกันถ้าไม่เจอ BU ก็อาจจะไปเจอไลออนที่เพิ่งปราบท่าเรือมาถ้าเป็นอย่างนั้นก็ยังดีกว่าเพราะว่าซานเฟรเช่ชั่วโมงนี้ผมมองว่าถ้าเลี่ยงได้ก็ขอให้เลี่ยงไปก่อนโดยเกมรอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยทีมแชมป์กลุ่มต้องออกไปเยือนก่อนนะครับแล้วค่อยกลับมาเล่นส่วนรองแชมป์กลุ่มต้องเล่นในบ้านก่อนโดยเลกแรกเนี่ยจะเตะระหว่างวันที่ 11 ถึง 13 กุมภาพันธ์ส่วนเลก2เนี่ยก็จะเตะในวันที่ 18 ถึง 20 กุมภาพันธ์ก็ติดตามกันได้นะครับผมเชื่อว่าทีมที่เข้ารอบอาจจะมีการขอเลื่อนโปรแกรมอันนี้เข้าใจได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไทยลีกไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าทีมไหนจะเข้ารอบได้บ้างแต่ต้องรีบแจ้งให้กับแฟนบอลได้ทราบนะครับในเรื่องของการสับโปรแกรมเพราะมีผลต่อภาระของแฟนบอลที่อาจจะต้องปรับแผนในการเดินทางเพื่อไปชมไปเชียร์ด้วยแต่ถ้าไม่เลื่อนก็ดีนะครับก็วางแผนบริหารจัดการกันไปตามนั้น ไปลุยเรื่องของทีมชาติไทยกันต่อนะครับซ้อมช่วงเย็นเมื่อวานก็เป็นการซ้อมครั้งสุดท้ายในไทยก่อนจะเดินทางไปที่เวียดนามซึ่งอิชิอิเนี่ยก็เริ่มลงแท็กติกไปบ้างแล้วนะครับเท่ากับว่าทีมชาติไทยจะเหลือเวลาซ้อมอีกแค่2ครั้งเท่านั้นที่เวียดนามก็คงไม่สามารถที่จะขยับอะไรได้มากแล้วนะครับจะไปซ้อมที่นั่นเนี่ยเดี๋ยวก็โดนสืบแผนการดังนั้นความเข้มข้นสูงแน่นอนครับกับการซ้อมที่นี่และผมคิดว่าการพูดคุยช่วงที่ผ่านมาเกี่ยวกับเรื่องของการเน้นย้ำวิธีการของแต่ละคนแท็กติกคอนเซปต์ทีมใครที่ไปก่อนก็คงจะรู้แล้วโดยเฉพาะเด็กหน้าใหม่ที่อาจจะไม่ได้มีเวลาพูดคุยกันมากพอกับแคมป์ทีมชาติในรอบที่แล้วผมว่า11ตัวจริงถูกวางไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่านักเตะเองเนี่ยก็ต้องทราบว่ามันไม่ได้มีตัวให้ใช้ครบในช่วงเกมแรกภาพมันเลยค่อนข้างชัดว่าใครบ้างมีโอกาสจะลงสนามดังนั้นวันที่7ธันวาคมก่อนแข่ง1วันเนี่ยพวกเขาจะได้ซ้อมกันทั้งหมด21คนนะครับที่เวียดนามแต่ถึงเวลานั้นเนี่ยมันไม่ทันแล้วครับคือมันต้องชัดเจนตั้งแต่ก่อนจะเดินทางไปแล้วผมเลยคิดว่าแท็กติกต่างๆลงรายละเอียดไปหมดแล้วโดยเอานักเตะเยาวชนของ BG มาเป็นตุ๊กตาในการช่วยซ้อมที่อิชิอิก็เลือกมาเพื่อช่วยสร้างสถานการณ์ให้ทีมชาติไทยได้จำลองเกมในการเจอกับติมอร์และผมก็คิดว่าถ้าอ่านใจอิชิอิเนี่ยนักเตะที่มาก่อนในช่วงแรกก็ควรจะมีโอกาสในการลงสนามก่อนทั้ง16คนจะออกเดินทางนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าเลยเพื่อไปที่กรุงฮานอยหรือว่าฮานอยแล้วก็พักเล็กน้อยครับจากนั้นเนี่ยตัวท่าเรือจะตามมาสมทบในช่วงบ่ายๆหรือว่าอาจจะเย็นแล้วก็จะซ้อมเลยนะครับต้องจับตาดูสถานการณ์อีกครั้งหนึ่งว่าจะมีความเคลื่อนไหวอะไรมาฝากเราบ้างก็ย้ำกันหน่อยว่าไทยเจอติมอร์ก็เตะที่สนามฮางเหยสเตเดียมในวันที่8ธันวาคมเวลา 2 ทุ่มถ่ายทอดสดทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง32ก็ติดตามเชียร์ทัพช้างศึกไปพร้อมๆกับผมด้วยนะครับส่วนความเคลื่อนไหวของทีมชาติอื่นๆไม่พูดถึงก็ไม่ได้ครับเรานำเสนอข่าวกันมาตลอดอย่างเวียดนามเนี่ยก็มีการประกาศรายชื่อ26นักเตะออกมาเรียบร้อยคือตัดตัวแล้วมีการตัดออกไป7คนนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ไปเก็บตัวที่เกาหลี30คนแล้วก็บวกอีก3คนจากทีมนำดิ่งที่เจอกับ BU ในศึก AFC Champions League 2 ที่น่าสนใจสำหรับตัวที่หลุดไปเนี่ยผมว่าหลายคนรู้จักดีนั่นคือดังวันเลิมครับผู้รักษาประตูอดีตมือหนึ่งของทีมชาติในช่วงหนึ่งโดยเฉพาะยุคพัคฮังซอเนี่ยถือว่าเล่นเจอกับไทยเป็นไม้เบื่อไม้เมาเลยฟอร์มมันจริงไม่ได้แย่นะครับแต่สมาคมของพวกเขาเนี่ยก็ได้ชี้แจงว่านักเตะหายเจ็บไม่ทันเพราะฉะนั้นมือหนึ่งของทีมในรายการนี้ยังคงเป็นฟิลิปเงียนเหมือนเดิมที่อาจจะได้ปลดล็อกชัยชนะครั้งแรกกับเวียดนามหลังจากก่อนหน้านี้เฝ้าเสามาเขาไม่เคยชนะเลยแม้แต่เกมเดียวไม่ว่าจะเป็นเกมอุ่นเครื่องหรือว่าเกมเอเชียนคัพแล้วก็บอลโลกรอบคัดเลือกส่วนที่เหลือนะครับที่หลุดไปก็มีตัวเก๋าอย่างฟานวันดึกหรือว่าเจินเบาตวนส่วนอีก4คนที่เหลือก็เป็นดาวรุ่งครับที่ยังสามารถเล่นในซีเกมปลายปีหน้าได้อยู่ขณะที่ตัวอันตรายที่ติดไปคือราฟาเอลซันนี่แหละที่สื่อก็ให้การจับตามองหรือว่าเงียนเซินเซินที่โอนสัญชาติไปเวียดนามแล้วนะครับเพิ่งยิง2ลูกในการเจอกับ BU ใน ACL2 พวกเขาก็กำลังตามไปสมทบกับทีมก็เดินทางไปลาววันนี้เหมือนกับไทยที่เดินทางไปเวียดนามในวันนี้เหมือนกันเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมแรกปิดท้ายที่เรื่องของฟุตซอลไทยนะครับก่อนหน้านี้มีโปรแกรมต่อเนื่องทางฟุตซอลโลกแล้วก็มาต่อศึกชิงแชมป์อาเซียนที่เราจบด้วยการเป็นอันดับ3แต่ฟอร์มโดยรวมถือว่าน่าผิดหวังในมุมแฟนบอลแต่ผมเชื่อว่ามันคือสายเลือดใหม่ยังไงต้องให้เวลาในการประกอบร่างความคืบหน้าในการเจรจาต่อสัญญากับมิเกลโรดริโก้ผมว่าไม่น่าเป็นประเด็นแล้วนะครับแน่นอนว่าระยะเวลาสัญญาของมิเกลกับค่าเหนื่อยอาจจะไม่ได้สูงมากด้วยมันก็ลงตัวภายใต้เงื่อนไขเหมือนกันในการรับงานเพราะว่าสิ่งสำคัญคือการสร้างนักฟุตซอลสายเลือดใหม่หลังจากพยายามสร้างแล้วในชิงแชมป์อาเซียนแต่ดูเหมือนยังขาดขาดเกินเกินดังนั้นผมคิดว่าบิ๊กป๋อมคุณอดิศักดิ์เบญจศิริวัลที่เป็นหัวเรือใหญ่ของวงการโต๊ะเล็กไทยเนี่ยนะครับก็คงจะเน้นย้ำอยากให้มิเกลสร้างเหมือนตอนที่เขาเนี่ยนำเด็ก U20 หลายคนขึ้นมาติดทีมชาติไม่ว่าจะเป็นรณชัยจูวงสุขมูฮัมหมัดอุสมานบูซาหรือว่าปานัทกิติภานุวงศ์และก็หลายคนที่ไม่ได้เอ่ยชื่อถึงนะครับ เพราะนอกจากโปรแกรมชุดใหญ่แล้วเนี่ยยังมีดาวรุ่งด้วยอย่างปีหน้าเนี่ยนอกจากชุดใหญ่ต้องเล่นชิงแชมป์อาเซียนก็จะมีซีเกมมีชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกด่วนว่าจะมีฟุตซอล U20 ชิงแชมป์อาเซียนด้วยนะครับและนี่คือภารกิจที่รออยู่ของมิเกลที่ต้องเหมารวบทั้งหมดเลยถ้าเขาสามารถทำได้ผ่านตามเป้าหมายทั้งหมดเขาก็จะมีนักเตะให้ใช้สอยหลายรุ่นอายุซึ่งเขาเจอกับมือรู้ด้วยตัวเองการหยิบจับไปใช้เพื่อสร้างทีมในระยะยาวก็ไม่น่าใช่ปัญหาทั้งหมดนี้ครับก็คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube ของเจวรปัฐใน Facebook ชื่อเดียวกันใน TikTok ด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามจริงๆเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะมีอะไรสอบถามมันกันได้จะเล่าให้ฟังแบบสนุกๆเอาไปคุยกับเพื่อนแล้วลองดูว่าข่าวสารที่ผมเล่านั้นจะมีทิศทางความเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนจะเกิดดีลไหนได้บ้างซึ่งตลาดรอบนี้เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าข่าวสารที่เอาเข้ามาเนี่ยจะเป็นข่าวในเชิงที่ซุบซิบ gossip กันซะมากไปเพราะว่ามันแทบไม่มีความเคลื่อนไหวเลยกับการขยับเปลี่ยนแปลงตัวนักเตะงบประมาณของแต่ละทีมน้อยจริงๆเป็นกำลังใจในการหาข่าวให้กับผมในทุกๆวันด้วยนะครับสวัสดีครับ